Bullion International จำกัดครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณไพศาลและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นไงครับทิศทางทองคำครับก็แกว่งไปแกว่งมานะฮะ
ค่ะ ก็ต้องรอความชัดเจนจากเฟดนะคะเพราะฉะนั้นเองจากวันนี้จนถึงวันศุกร์ก็เชื่อว่าการแกว่งตัวของทองคำน่าจะยังคงอยู่ในกรอบ ยกเว้นว่าจะมีกระแสออกมาเรื่อยๆว่าแนวโน้มจะไปทางไหนนะคะ
อืม
อย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีนักวิเคราะห์ออกมาหลายๆค่ายวิเคราะห์กันว่าเฟดที่จะลงคะแนนเสียง10ท่าน ตอนนี้แต่ละท่านมีเสียงยังไงอย่างนางเยเลนเนี่ยก็มีเสียงไปทางที่บวกว่าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่อีก5ท่านก็มีออกมาแล้วว่ายังไม่เห็นด้วยกับการปรับในครั้งนี้เพราะนั้นก็ต้องลุ้นส่วนที่เหลือไปอะค่ะ ว่าพอถึงเวลาแล้วจริงๆเนี่ยจะไปตามโผกันไหมอะค่ะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึงวันศุกร์ ถ้าโผที่ออกมาไม่ชัดเจนมาก ก็ยังคงอยู่ในกรอบไซด์เวย์แคบๆแต่ถ้าโผที่ออกมาเนี่ยชัดเจนมากขึ้นก็จะเห็นทิศทางทองคำที่ชัดขึ้นอย่างเช่น ถ้าจะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอันนี้จะเป็นส่งผลให้ทองคำมีโอกาสที่จะย่อลงนะคะเพราะฉะนั้นเราประเมินอย่างนี้ค่ะจากวันนี้ไปจนถึงวันศุกร์เนี่ยแนวรับแรกน่าจะอยู่ที่
ครับ
1,100 ซึ่งเป็นโลเดิมของสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าหลุดโลอันนั้นลงมาก็รับถัดไปอยู่ที่ 1180 เป็นโลหลัก ถึงจะยังไม่ได้ประกาศนะคะเพียงแต่ว่าฟังแนวโน้มแล้วก็แนวต้านเนี่ยประเมินไว้ที่
ครับ
1,120 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านแรกและต้านถัดไปอยู่ที่ 1,135 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าประกาศออกมาแล้วว่าปรับขึ้นหรือปรับลงก็อาจจะเห็นการฉีกของ
ราคาทอง
เทรนด์ ที่ชัดขึ้นนะคะ
ครับ นักลงทุนจะทำยังไงดีครับจะบริหารพอร์ตอย่างไรในภาวะเช่นนี้ครับ
โทษนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
นักลงทุนควรจะบริหารพอร์ตอย่างไรครับในภาวะเช่นนี้ครับที่ยังมีความไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับ
คือถ้าไม่ชัดเจนและนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้ต่ำอะค่ะก็ลงทุนในกรอบด้วยปริมาณที่น้อยน้อยลงแต่ถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงแล้วเป็นนักลงทุนที่ติดตามข่าวกอบกับมีการ มีที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัจจัยทางเทคนิคหรือสามารถดูปัจจัยทางเทคนิคได้อันนั้นก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำให้ลงทุนด้วยปริมาณที่มากขึ้นค่ะ
ครับ นะครับ
ค่ะตัวนี้สัปดาห์นี้ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองคือกนง.เนี่ยจะมีการปรับขึ้นมีนโยบายทางด้านการเงินอีกในวันพุธเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรจะจับตามองเพราะว่าบาทบ้านเราเนี่ยอ่อนมาในระยะสั้นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วถ้ามีนโยบายทางด้านการเงินกลับเข้ามาอีกเนี่ยอาจจะส่งผลให้ทองคำให้บาทอ่อนขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนจะต้องจับตามองในวันพุธนะคะ
ครับ ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับส่วนสมาคมค้าทองคำนะครับก็ยังคงประกาศราคาเพียง